อ่ะทำไม
ยังไง สวัสดีครับ ชื่อน้องธัน ลูกหมู สามตัว ในวันหนึ่ง แม่หมูเลี้ยงลูกๆทั้งสามตัวมาอย่างดี แม่หมูบอกลูกๆว่า ลูกๆต้องไป สร้างบ้านให้ตนเองแล้ว ลูกๆพากัน เดิน ออกเดินทาง ไปสร้างบ้านให้ตนเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่ง หวังจะสร้างบ้านด้วยฟาง หวังว่าจะสร้างจะสร้างได้ เร็วที่สุด ลูกหมูตัวที่สอง หวังว่าจะสร้างบ้านด้วยไม้ หวังว่าจะสวยที่สุด ลูกหมูตัวที่สาม หวังว่าจะสร้างบ้านด้วย อิฐ หวังว่าจะแข็ง แรงที่สุด ลูกหมูตัวที่หนึ่ง สร้างบ้านเสร็จโดยไม่นาน ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านเสร็จ โดยไม่นาน ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้าน อย่างขยันขันแข็ง ไม่หยุดไม่หย่อน ในที่สุด ลูกหมู ตัวที่สาม ก็สร้างบ้านเสร็จ แต่ ก็นานเกินไป แต่ก็ แต่ก็นาน แต่ หมาป่าเกเรตัวหนึ่ง เดินผ่านบ้านลูกหมูสามตัวไป มาแล้วหมาป่า เกเรตัวนั้น มาเป่าบ้านลูกหมู ตัวที่หนึ่ง ลูกหมูตัวที่หนึ่ง ต้องรีบวิ่ง ไปบ้าน ของ ลูกหมูตัวที่สอง ส่วนหมาป่าเกเรก็วิ่งตามมาติดติด มาเป่าบ้านลูกหมูตัวที่สองพัง ลูกหมูตัวที่ลูกหมูสองตัวต้องรีบวิ่งไปที่บ้านพี่ตัวที่สาม หมาป่าปีนขึ้นไปบนปล่องไฟ หวังว่าจะลงมา หมาป่าพอลงมา ก็ตกน้ำ หมาป่าพอลงมาสุด หมาป่าก็ตกน้ำ และแล้วก็หมาป่า หมาป่าไม่กลับมาอีกเลย